โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมDiamondEcraft TV นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวตัวที่ผมเพิ่งจับได้เมื่อกี้สดๆเลยนะครับ เซิร์ฟนอกเขามีกิจกรรมอันนี้ครับแจกตั๋วระดับสูงฟรี10ใบนะครับเมื่อวานนะ เนี่ยตอนนี้ก็หิมะตกหนัก มีโอนิกิริ ผมก็จับมาได้แล้วนะครับ จำชื่อแม่งก็ได้ด้วย นี่ครับ โอนิกิริ เดี๋ยวเราจะมาวิวัฒนาการร่างมันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าดิอันไหนมันร่างโอนิกิริแบบกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราผมขอไปดูชื่อก่อนนะครับ โอนิกิริโอนิกิริ แล้วก็จับป๊อปโปะมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็จับตัวนี้มาได้ด้วยโอ้โห แล้วก็ นี่ไง ผมเป็น GA โอเค แล้วก็จับไอติมนี่มาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอะไรได้อีกวะ เราไปดูโปเกมอนกันเลย นี่ครับจับไอติมได้ น้ำแข็งกับไฟ โคตรจะดวงดีกดผ่านไปเรื่อยเสือกจับได้ เพราะโปะด้วยนะ ตอนนี้นะครับได้นิสัยดีด้วยนะ อันนี้บวก Special Attack นะครับโอ้โหโคตรดี ลบ def อันนี้ก็ดีนะบวก speed แล้วก็ลบ def ตัวเอง สองตัวนี้ไม่รู้จะปั้นตัวไหนดี งั้นดูจากพลังแล้วกันนะ มา ดูดไปแดก เรียบร้อย ที่จับได้ไงไม่รู้ โอนิกิริ อาเปลรัวๆ มา จะอัพระดับมันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะ เซิร์ฟนอกดีจริงๆครับพออัปเดต patch ใหม่เขาก็จะแจกตั๋วระดับสูงฟรี15 อันมั้ง เมื่อวานตอนที่ cast ไปอะ อะไรวะ สุ่ม10 ครั้งอะแล้วได้ตัวเนี้ยมา มันถ้ามันก็แรงอยู่นะ อ๋อ นี่ถอยก่อนดิ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสังเกต ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมพูดเบานะครับ อันนี้ครับ มี แขกมาเยี่ยมนะครับ ไม่เจอเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห อดวิวัฒนาการร่างเลยเฮ้ยเอ้ย ไปดูร่างต่อไป ครับตัวนี้ ปึ๊บ อัพไปเรื่อยๆ โอเค อัพนี่ก่อน ทำให้มันเป็นกรอบเขียวให้หมดก่อน ตกลงไอ้โป๊โปนี่เป็นธาตุอะไรกันแน่น่ะ ธาตุปกติหรือว่าธาตุ เหล็กบินเนี่ย งงอะเนี่ย ตามได้ด้วย เอาไปโอนก่อน วิวัฒนาการพี่เจียน ก็ตัวน้ำแข็ง ก็มัน ก็ดีอยู่นะตัวนี้ เอาเวลก่อน เอาชิเวลไม่ถึง ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัวตาม ลองโอนิกิริตามดิ จะโดดดอยๆปะวะ โอ้ได้อย่างนี้เลยวะเนาะคิดว่าโดดดอยๆ เอาตัวพีเกียนตาม อันนอโคเท ลองคิดดูถ้าเป็นพีจอร์นี่ บินจะเท่ขนาดไหน โอเคนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ See you again goodbye ซุ่มกองกดไป ได้เลย ของกาก